วันนี้ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายหน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร อาทิราชวิทยาลัยกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย และสมาคมกุมารแพทย์แห่งประเทศไทย โรงเรียนศรีวิทยาปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการ นักศึกษาวิชาทหารวิทยาลัยพาณิชยการบางนา และวิทยาลัยกาญจนาภิเษกช่างทองหลวง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศูนย์ปฏิบัติการทางอวกาศกองทัพอากาศ องค์การบริหารส่วนตำบลในคลองบางปรากฏ จังหวัดสมุทรปราการ มูลนิธิทุนแพทย์เพื่อปวงประชา สภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยสาขาสระบุรี สมาคมสตรีมุสลิมเพื่อการพัฒนาและสันติสุข โรงเรียนวังไกลกังวลในพระบรมราชูปถัมภ์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต จิตอาสาเทศบาลเมืองเชียงใหม่ สกุลเสวตศิลา เทศบาลตำบลหมอนนาง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน สภาสโมสรส่งเสริมแม่แห่งประเทศไทย และสมาคมการค้าอสังหาริมทรัพย์นนทบุรี สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2566 ทั้งนี้ประชาชนสามารถลงนามถวายพระพรต่อเนื่องผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th